เปิดตัว Kawasaki kle500 ครับผมต้องบอกว่าเป็นรถ Adventure นะครับ ตัวเริ่มต้นของทางค่ายเขียวเขาที่สามารถขี่ลุยได้แบบสมบุกสมบันจริงจังเลยครับ ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival ฮะในวันนี้ Kawasaki ครับได้มีการเปิดตัวรถโมเดลแรกของปี สองพันยี่สิบหก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามที่ผมวิเคราะห์ไปนั่นก็คือตัว Adventure นะครับในช่วงประมาณ ห้าร้อย ครับกับรหัสที่มีชื่อว่า เค แอล อี นั่นเองนะครับผมโดย รายละเอียดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานในส่วนของตัวบล็อกเครื่องยนต์นะเนาะก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ยกมาจากตัว Ninja และก็ แซด ห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ในร่างของรถ Adventure นะครับ Adventure Touring ที่ต้องบอกเลยว่าในคลาสเนี้ย kle500 คันนี้ครับถือว่าเป็นรถที่ขี่ลุยได้อย่างสมบุกสมบันจริงจังมากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับคือจากอะไรถ้าเราดูจากในเรื่องของงานดีไซน์นะครับ เราเห็นได้ว่ารถของเขาเนี่ยออกแบบมาถือว่าค่อนข้าง slim เลยนะครับ คือแบบบางนะครับ แล้วก็ทางช่วงด้านหน้าเนี่ยครับก็หัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กครับผมแล้วก็มีในส่วนของ windshield ขนาดเล็กนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า คือวันนี้ทาง Kawasaki ครับเขาเปิดออกมา สอง รุ่นย่อยนะ อย่างคันที่ผมกำลังพรีวิวอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น SE นะครับ SE ก็คือตัวท็อปแล้วก็จะมีรุ่น Standard ด้วยนะ โดย Standard กับ SE ครับจุดแตกต่างกันอะจะมีไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ ห้า จุดเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็คือเริ่มที่จุดแรก SE เขาจะใช้ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ถ้าเป็นตัว Standard นะครับยังเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้อยู่ ซึ่งบอกเลยครับว่าไฟเลี้ยวหลอดไส้นะฮะก็จะเป็นเหมือนการนินจาตัวแรกของผมเลยอย่างนั้นนะครับผมเสร็จจุดต่อมาเขาจะให้การ์ดแฮนด์นะครับนี่ติดตั้งการ์ดแฮนด์เพิ่มมาให้ด้วย ขยับขึ้นมาครับก็คือตัว windshield windshield ของตัว SE เนี่ยมันจะยาวสูงขึ้นกว่าตัว Standard อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมคือด้วยความที่สไตล์ของรถมันออกเป็นแนวแบบพวก Dakar Rally พวกเนี้ยคือมันก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะสั้นอยู่ดีนะครับ shield เขาแบบไม่ได้สูงมากนักนะอ่ะหนึ่งสองสามจุดแล้ว จุดต่อมาก็คือจุดที่สี่ครับ จุดที่สี่ตรงเนี้ย SE เขาจะให้จอ มาตรวัดเป็นแบบจอสีนะครับ ที เอฟ ที นะขนาด สี่จุดสาม นิ้ว ซึ่งก็จะรองรับกับตัวระบบแอปพลิเคชัน Rideology App นะครับของทางคาวาเขานั่นเอง โอเค แล้วก็จุดต่อมานะครับ มองไปที่ด้านใต้นะครับ ก็คือตัวกันแคร้งเครื่องทางด้านล่างนะครับ คือเป็นอลูมิเนียมชิ้นจะขนาดใหญ่ครับ ถ้าเป็น standard เนี่ยชิ้นมันจะบางๆกว่าเนาะหลักๆก็คือจุดแตกต่างของตัว SE กับ Standard จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของสีสัน เพราะว่าสีสันอะตัว SE นะครับก็จะมีประกอบด้วยสีขาวนะครับ ขาวคันนี้ที่ตัดด้วยลายเทาเขียวกับอีกตัวหนึ่งก็คือคันนู้นนะครับที่เป็นสีเทาเลยอ่ะอันเนี้ยก็คือจะเป็นตัว SE เหมือนกันนะครับนี่ฮะก็จะเป็นสองสีประมาณนี้นะครับ เรื่องของสเปคอื่นๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์ของเขาฮะเป็นเครื่องยนต์สองสูบ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี นะครับจาก Ninja และ Z เนี่ยพละกำลังมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ช่วงประมาณ ห้าสิบสอง พี เอส แล้วก็แรงบิด สี่สิบสอง นิวตันเมตร ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการขี่ใช้งานทั้งแบบในชีวิตประจำวันในเมืองต้องบอกว่าพอได้แล้วกันนะครับแล้วก็ขี่แบบนอกเมืองหรือขี่ลุยอย่างในสนามทดสอบ Enduro วันเนี้ยก็ถือว่ามี torque แรงบิดที่เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วต่อมาอย่างเรื่องของตัวระบบช่วงล่างนะครับระบบช่วงล่างเนี่ย คือ เค แอล อี จะเป็นโช้ค upside down นะครับมันจะแตกต่างจาก ตัวสปอร์ตของเขา Ninja Z มันจะเป็นโช้ค telescopic หัวตั้งนะฮะตัวนี้คือจะให้เป็น upside down ของ เค วาย บี นะครับนะทำให้มันแบบมีความกระชับดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำงานร่วมกับตัว ปั๊มเบรกนะครับจากนิชชินสอง pot แล้วก็จานดิสทางด้านหน้าเนี่ยเป็นจานดิสเดี่ยวนะครับผมคือถ้าเกิดคนไปเทียบว่าเฮ้ยช่วงห้าร้อยเดี๋ยวนี้ให้จานดิสคู่ได้แล้วอะไรเงี้ยผมต้องมองว่าคือรถคันนี้นะครับโจทย์ของเขาอ่ะ มันลุยได้ด้วยนะแล้วถ้าเกิดเราขี่ลุยเนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรวะคือการที่จะต้องไล่น้ำหนักรถให้เบานะครับจานดิสเดี่ยวอ่ะผมว่ามันก็เพียงพอกับการขี่ ลุยแบบออฟโรดสมบุกสมบันจริงจังแล้วเพราะว่าในตัวนี้นะครับให้มาดูที่ประกับสวิตช์ทางด้านซ้ายเขาสามารถปิดตัวระบบ เอ บี เอส ได้ด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยจะเหมือนแบบ เค แอล เอ็กซ์ เลยสามารถปิด เอ บี เอส ได้แบบสมบูรณ์เลยนะครับอ่ะจุดเนี้ยซึ่งถ้าเทียบกับรถ Adventure คันอื่นๆในคลาสนะครับช่วงพิกัดแบบห้าร้อยเนี่ยมันไม่สามารถปิดตัว เอ บี เอส ได้อ่ะคันนี้คือชัดเจนเลยว่าออกแบบมาให้ลุยและอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของตัววงล้อของเขาเพื่อนๆดูนะครับว่าวงล้อเนี่ยเขาให้มาเป็นซี่ลวดเลยนะถ้าเทียบกับคู่แข่งใน segment จะเป็นแบบล้ออลลอยอยู่แล้วซี่ลวดเนี่ยวงล้อใหญ่เลยนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วคือเอาไว้แบบเน้นปีนป่ายตะกุยตะกายได้แบบจริงจังเลยอะว่าง่ายๆนะครับเป็นรถแบบแนวแรลลี่โดยแท้เลยนั่นเองครับผม และมาดูตรงนี้อีกหน่อยนะครับก็คือในเรื่องของตัวพักเท้าแล้วก็แบบพวกก้านเบรกอะไรเงี้ยเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบหนามนะครับแล้วตรงเนี้ยคือจะสามารถถอดในส่วนของยางหุ้มออกได้ด้วยนะครับคือถ้าเกิดเราถอดยางหุ้มออกแต่อันนี้คือรถเดิมๆเราไม่อยากไปยุ่งกับเขาไงมันจะช่วยให้การยึดเกาะหนามตรงนี้ครับมันจิกเกาะกับพื้นรองเท้าบูทได้ดียิ่งขึ้นเวลาถ้าขี่แบบทางออฟโรดหรือลื่นอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะช่วยได้นะครับอ่านี่ก็คือการออกแบบเอาไว้สำหรับลุยได้จริงจังเลยในขณะที่ตัววงล้อ ซี่ลวดทางด้านหลังของเขาครับจะ สิบเจ็ด นิ้วนะครับทางด้านหน้ายี่สิบเอ็ดด้านหลังสิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นรถแนวสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วช่วงล่างหลังเนาะช่วงล่างหลังก็จะเป็น โช้คที่วางอยู่บนกระเดื่องนะครับอ่ะวางอยู่บนกระเดื่องทดแรงในสไตล์แบบพวกโช้ค Unitrack ครับผมและเบรก หลังก็จะเป็นเบรกสเปคเดียวกับพวกนินจา Z นะครับคือเป็นจานดิสนะครับเดี่ยวทำงานร่วมกับ Nissin สอง pot แล้วก็ขนาดจานเนี่ยมันจะอยู่สองร้อยสามสิบมิลทางด้านหลังด้านหน้าจะอยู่ที่สามร้อยแล้วเดี๋ยวผมพามาดูในเรื่องของสัดส่วนนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวลองนั่งคล่อมให้ดูแล้วกันนะฮะคือเราก็ต้องทำใจนิดหนึ่งว่าพอเป็นรถแนวพวก Adventure ที่เน้นขี่ Enduro ได้ด้วยเนี่ยเบาะมันจะสูงหน่อยครับคืออยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบมิลแต่ว่าอย่างตัวผมเองเนาะผมสูงอยู่ช่วงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับก็ยังนั่งคล่อมได้เรียกว่าไม่ลำบากจนเกินไปแต่ถ้าถามว่าลงเต็มขาไหมต้องบอกว่าไม่ไม่เต็มขานะครับเรียกว่าครึ่งฝ่าเท้าแล้วกันนะครับตอนนี้ผมสวมรองเท้าบูทนะครับผมสวมรองเท้าบูทเนี่ยก็จะเห็นว่าวางได้ประมาณครึ่งฝ่าเท้าครับผมเพราะอะไรเพราะว่าคือถึงแม้เบาะเขาจะสูงจริงครับคือแปดร้อยเจ็ดสิบมิลแต่ว่าในเรื่องของสไตล์รถแบบนี้ครับโช้คหลังเขานะครับจะยุบตัวลงเยอะพอสมควรยิ่งถ้าเกิดใครอ่ะอาจจะแบบไม่ได้สูงมากนักแต่ถ้าน้ำหนักตัวเยอะก็จะเป็นผลนะครับทำให้แบบว่า ลงได้เต็มเท้ามากยิ่งขึ้นเพราะโช้คอ่ะยุบลงไปมากขึ้นนั่นเองแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับเวลาเราขี่นะฮะแล้วเราจะต้องจอด ยังไงก็ต้องลงขาข้างหนึ่งอยู่แล้วลงขาข้างหนึ่งก็เทคนิคง่ายๆเลยครับคือหย่อนก้นลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เนี่ยฮะเห็นไหมเหยียบได้เต็มสบายๆเลยนะครับแบบนี้โอเคก็คือความสูงเบาะเขาแปดร้อยเจ็ดสิบมิลแต่ผมมองว่าถ้าใครช่วงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลงมานะครับอย่าง พี่ๆหลายคนนะครับที่มาทดสอบกันในวันนี้นะคือเขาก็ยังขี่กันได้สบายอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะขึ้นกับเทคนิคแล้วก็ทักษะของแต่ละคนด้วยนะครับในเรื่องของการนั่งคล่อมแล้วก็ขี่ไปเนาะสำหรับจุดนี้ผมมองว่า คือโดยรวมอะเท่าที่ผมนั่งคล่อมดูอะเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจุดเด่นเลยนะก็คือเรื่องของความเบา ต้องบอกว่าน้ำหนักตัวของเขาครับคือถ้าดูตัวเลขอะมันเป็นตัวเลขเวทอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลสำหรับตัว เอส อี นะครับผมถ้าเป็นตัว Standard จะเบาลงประมาณหนึ่งโลนะครับคือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้หนักมากจนเกินไปอ่ะต้องบอกแบบนี้ไม่ได้หนักมากจนเกินไปแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกเบาขนาดนั้นแต่ด้วยความที่คาวาเขาออกแบบทรงรถมาแบบเนี่ยให้ดูเนี่ยคือ slim มากเลยนะครับช่วงถังอ่ะถังน้ำมันสิบหกลิตรแต่ว่าคือผมดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมถังมันดูเล็กจัง มันออกแบบมาดูดีมากแล้วก็เหมาะกับการขี่ลุยได้จริงจังข้อสำคัญตามที่ผมได้กล่าวบอกไปนะครับสำหรับรถ ที่เอาไว้ขี่ลุยอ่ะเรื่องสำคัญคือน้ำหนักเบาครับเพราะว่ามันทำให้เรา control ได้ง่ายและจุดที่สำคัญเลยคือเผื่อเกิดล้มอะไรอย่างเงี้ยล้มมาเนี่ยยกทีนึงมันก็เหนื่อยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ารถที่ไม่หนักมากเงี้ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยจังหวะแบบบิดบิดเฮ้ยโอเคมันดูน่าจะขี่ได้คล่องตัวเลยแต่ตอนนี้ผมบอกก่อนผมยังไม่ได้ขี่นะไว้ในเรื่องของการรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีในพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราพรีวิวรายละเอียด detail สเปคกันก่อนนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพูดต่อกันในเรื่องของตัวแฮนด์ Handlebar กันสักหน่อยนะครับ Handlebar เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นแฮนด์ fat bar กลางแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนี่เห็นไหมเป็นของ ดี ไอ ดี ด้วยนะครับอ่าเป็นแฮนด์อลูมิเนียม fat bar แบบเกรดอย่างดีเลยนะครับอ่าของ ดี ไอ ดี เนี่ยซึ่งองศาก็คือแบบผมว่ากำลังพอดีเลยคือตุ๊กตาเขายกสูงมากนะครับ แล้วก็คือถ้านั่งสมมุติถ้านั่งขี่เงี้ยผมรู้สึกว่ากำลังพอดีเออไม่ไม่เมื่อยเกินไป คือถ้าแบบบางทีเตี้ยไปอย่างเงี้ยเวลาเรายืนขี่มันอาจจะทำให้การ control มันไม่ค่อยเหมาะสม แต่องศาที่ยกขึ้นมานะครับแล้วความยาวแบบนี้มันทำให้การขี่ทั้งเดินทาง touring หรือว่าจะขี่แบบลุยเนี่ยยืนขี่ก็ทำได้สะดวกสบายดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะสำหรับตัว KLE ห้าร้อย นะครับก็เรียกว่าสเปคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับตามที่ผมได้พรีวิวบอกไปนะมีทั้งในส่วนของรุ่น SE ตัวท็อปนะครับแล้วก็ Standard นะครับสำหรับรุ่น Standard ครับจะประกอบไปด้วย สอง สีนะครับก็คือสีเทาและสีดำตอนนี้ราคาค่าตัวเปิดออกมาแล้วครับบอกเลยว่าปังมากๆนะเพราะว่าเริ่มต้นในรุ่น Standard เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับไม่ข้าม สองแสน ในขณะที่ตัวข้างหลังผม SE เนี่ยเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับถ้าหากเทียบกับคู่แข่งใน segment ของเขาแล้วถือได้ว่าตัวนี้นะครับราคาถูกกว่าแล้วก็ลุยได้มากกว่าอีกด้วย ผู้ที่สนใจครับก็สามารถไปติดต่อได้เลยครับที่โชว์รูม Kawasaki ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ฮะผมพลและทีมงาน MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวฝากติดตามในวันพรุ่งนี้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมารีวิวการขี่เจ้านี่ครับ KLE ห้าร้อย จริงกันนะครับว่าขี่แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราขี่ไม่ได้ออกถนนจริงนะครับคือขี่ในสนามออฟโรดเพียงเท่านั้นครับก็ถือว่าเป็นรีวิว First Impression ไงฝากติดตามกันด้วยคลิปนี้ผมพลและทีมงานขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย